นี่เออ โอ้ยพุ่นน่ะ เอาเลยครับ เต็มที่เลยครับผม
เร็วเร็วหนึ่งเมตรเร็ว นี่ นี่นี่นี่ ยิ้มมานี่
อยากไปเที่ยวป่าแล้ว ขอได้ครับกองนี่ ดินกองนี้ขอนะครับ
อยู่ในกาชวนเถอะเนาะ
เอาเอาเฮ็ดทาหยังน้อบัดนี้น้อ โอ้ย เออ มิ่งเอ้ยมิ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ปาร์ตี้ฝุ่น อาบให้แล้วกะคือเก่าล่ะค่ะนี่ คนผู้เก่ากะคือเก่า นี่เออ โอ้ยพุ่นน่ะ เอาเลยครับ เต็มที่เลยครับผม
เร็วเร็วหนึ่งเมตรเร็ว นี่ นี่นี่นี่ ยิ้มมานี่
ได้ยินบ่นั่น ได้ยินบ่ เซยตุ๋ย เหมือนจะคัน <laughs> โดนน้ำแล้วก็คัน คันคาย
อะไรข้างคาย
เอากะคันคายเนาะ
มันเยอะ
มิง เอาละวะลูกเอาละวะ เอิ้นไปดู
มาลูกมามานี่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  มาเร็วมาเร็ว เอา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  นี่นี่นี่ไม่เอา
เออ
ยิ้มมานี่
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เร็ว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 นี่
มันต้องเป็นไปตามสเต็ปพ่อ
มาลูกมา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  มานี่มามา
อืมอืมอืม
เร็วเร็วนี่เร็วนี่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 เอาเอา
เอา
นี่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  มามาลูกมา นี่มามามา
หามุมอยู่
นี่มามาอ่ะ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  เร็ว เก็บของกัน
เซย
หาของ
เออ เอิ้นบ่ไปกะย่างมาหาเองโหลดมิ่งว่ะ เอ้ย คันครับคันคันคัน
คัน
คัน
คันเท่
เอ้ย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 
ครับก่อนครับ ครับดิครับนี่ดิครับต่ำนี่ ครับต่ำ สูงกันสูง อ่ะนั่งลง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 
อืม
มานั่งเลยวะ
จักสิให้เฮ็ดหยังเนาะ สับสนตัวมิ่งวะ ไปแล้วครับ ไปดีกว่าครับ
มันหาอย่างไงกวนตีนอย่างเดียว หาอย่างกวนตีนมากเลย
บ่ได้กวนผู้ใดเด้อล่ะมิ่งวะ
ขั้นแห้ง
หาเหลี่ยมหามุมอยู่
คือสิขั้นแห้ง
อืม ถ้าเบิ่งสิมาต้นน้อยบ่เด้อ อือ อือ อืม เอา เอาไปเลย อย่าโยกแห้งหลายต้นนี่ เออ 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 โอ้ เอาให้ครบทุกต้นเด้อ ไปละ ไปก่อน ไปอีกก่อน
ไม่เข้าไปไม่เข้าไป ไปมาลูกไม่ต้องไปไปครัวเลย
ไปอีกก่อนครับ
ไปไป
<laughs>
ไปไปไปเสียงมันเยอะ ไป เก็บมาเก็บ นี่เออฮะ มาใส่ถุง ถุงให้ถุงเก็บมา
เอา
ถุงนี่ใส่ เย
เออ
้ ทำไมนี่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  นี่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  มานี่
อืม สงสัยอยากไปเที่ยวป่าแล้ว ขอด้วยครับกองนี่ ดินกองนี้ขอนะครับ
กินกาชวนเถอะเนาะ
มาอยู่ในโพดเนาะกองดินเนาะ เอาออกจากทาง
โอ้ยดีเลยดี ไปไปถอยถอย ถอยไปถอยไปถอยถอย
มามาลูกหลามาเร็ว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 
ไปมา ถอยไป ไปถอยมามา ถอยมาถอยมาเร็วเร็วเร็ว
ยังอยากเล่นอยู่เนาะ
ถอยมา
มามาเร็ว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 
มามา มาเข้าไปมาเข้าไปลูกไปไป เน่เน่
โอ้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 
ไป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 
ระวังเด้อ
ไป
หูจักบ่นี่
ไป
น้องไผหูจักบ่นี่
มาวิจัย
เฮ้อ เออ
เนี่ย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 ไปไฟนั่น
เร็วคือกันเด้เพิ่นน่ะ
ไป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 
มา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 
ไป ไปไป ไป ไป ไปลงไปก่อน
จะไปหาเพื่อนทางโน้นไม่ได้นะพุ่น
ถอย
หอเงินตีทางพุ่น
เออ
อืม
อย่ามาขัดใจ ไป ลงไป
มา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 
เออเซียว เซียว
เออ
เออเออ ไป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  ไปแล้วไป อย่าง
อืมอืม
อยากใส่หมวก อยากใส่หมวก
อยากใส่หมวกเอาใส่หมวกให้แน่สนะ
เออ
เอาใส่หมวกให้แน่ อยากใส่หมวกเมกาบ่ เอา
มันกับเป้ดิฉันว่า
ใส่
ถอยอุ้ย มาไหมมามามา
นี่เป็นไดบัดนี้ โอ้โหเป็นได
มามามา ไปเร็วไปเร็ว มา
เออลวดหนามเด้นั่น
เออ
หูจักบ่นั่น
มันเตรียมกันอย่างนี้ตัวเนาะ
เออเอาเอาอุ้ยอุ้ย
ดึงว่ะ ไปจำเรื่องดีวะ
เศร้าหยอดตำลึง
เฮ้เฮ้เฮ้อย่ามาหาต่อไป เอา
อุ้ย มาทำไม
กินอยู่
เออ กินดีดีเด้เนาะ เพิ่นน่ะเพิ่น มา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 ออกมาออกมา เออเออ
มามา มา มานี่ ไปมาไปมา มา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 
แดงจึงครึ่งเลยตัวแดงจึงครึ่ง
มา
อ่ะจับหูจับหู
ต้องมีขนมครกที่สีแลนน้ำไอ้สีมันปกติชิชิน ไปกินดูหรอนะ มือมือมือยังดูมือดูมือ
อืม
นี่ดูมือ
เศร้าน้ำนมเม็ดละ ไปจังสันไปนอนเลยไป ไปนอนเลย ตัว อืมบอกยางกับไปยางละ ให้ไปทางก็ไปอีกทาง อืม ป๊าด โอ้ยังผ่านได้อยู่นะคะนี่ช่องนี้
เนี่ย
<laughs> ไม่ได้อ้วนปานนั่นเด้อว่าสัน
อะไรพอดีวะ ผมอยากสไลเดอร์ยังพอดี ไม่เอา ทีนี้กินแล้วไม่อยากกินแล้วไม่เอา
ถอยถอยถอย อุ้ยโยกแล้วโยกแล้ว เสาหัวโยกแล้ว มีหยังให้หลากินบ่ครับในครัวนี่ครับผม
ไป ถอย
วันนี้มีเมนูอะไรครับคุณยาย
นึ่งประมูล
หนึ่งปลามูลกับตำเจียวบ่
ตำเจียว
เปิด
กับส้มตำตะขับตำถั่ว
ตำถั่ว สุดยอด
หนัง หึ
มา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  บ่ท่านได้สุกดอกกับข้าวนั่น มาทางพี่ออกมาทางพี่ ออกมาทางพี่เจ้าแม่พาออกมาทางพี่แม่
มาเร็ว พังพังพัง
กล้วยครับกล้วยอู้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 
พัง
พังพังจะแท้ละ
เอา เอา
อืม มาเร็ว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  ฮ้อนแดดฮ้อนแดดเร็ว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  นั่นใจสั่นแล้ว อือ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  ฮึฮึฮึ เอา ทุกต้นไปโลด ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ด้วยนะคะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสม ขออภัยด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ